มงคลชีวิตที่ ยี่สิบห้า กตัญญูตา มีความกตัญญู คนตาบอดย่อมมองไม่เห็นโลก แม้ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างอยู่ฉันใด คนใจบาปย่อมมองไม่เห็นพระคุณ แม้จะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูคือความรู้คุณ หมายถึงความเป็นผู้มีใจกระจ่าง มีสติปัญญาบริบูรณ์ รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตน ผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตนแล้ว ไม่ว่าจะมากก็ตาม น้อยก็ตาม เช่นเลี้ยงดู สั่งสอน ให้ที่พัก ให้งานทำ ย่อมระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอ ไม่ลืมอุปการะคุณนั้นเลย อีกนัยหนึ่ง ความกตัญญูหมายถึงความรู้บุญ หรือรู้อุปการะของบุญที่ตนทำไว้แล้ว รู้ว่าที่ตนเองพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย ได้ดีมีสุขอยู่ในปัจจุบัน ก็เพราะบุญทั้งหลายที่เคยทำไว้ในอดีตส่งผลให้ จึงไม่ลืมอุปการะของบุญนั้นเลย และสร้างสมบุญใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมความแล้ว กตัญญูจึงหมายถึงการรู้จักบุญคุณ อะไรก็ตามที่เป็นบุญคุณ หรือมีคุณต่อตนเองแล้ว ก็ตามระลึกนึกถึงด้วยความซาบซึ้งไม่ลืมเลือน คนมีกตัญญูถึงแม้จะในตาบอด มืดทั้งสองข้าง แต่ใจของเขาใสกระจ่าง ยิ่งกว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์รวมกันเสียอีก สิ่งที่ควรกตัญญู สิ่งที่ควรกตัญญู คือ ทุกสิ่งที่มีบุญแก่เรา ซึ่งอาจแบ่งได้เป็นห้าประการ ได้แก่ หนึ่ง กตัญญูต่อบุคคล คือ ใครก็ตามที่เคยมีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงไร จะต้องกตัญญูรู้คุณท่าน โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ บิดา มารดา ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ พระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครอง ที่ทรงทศพิธราชธรรม จะต้องตามระลึกนึกถึงพระคุณของท่านให้จงหนัก สอง กตัญญูต่อสัตว์ คือ สัตว์ที่มีคุณต่อเรา เช่น ช้าง ม้า งัว ควาย ที่ใช้งานจะต้องใช้ด้วยความกรุณาปราณี ไม่เฆี่ยนตีมันจนเหลือเกิน อย่าใช้งานหนักจนเป็นการทรมาน ตัวอย่างในเรื่องกตัญญูต่อสัตว์นี้มีอยู่ว่า ในสมัยก่อนพุทธกาล วันหนึ่งพระเจ้ากรุงราชคฤห์เสด็จประพาสอุทยานและได้บรรทมหลับในอุทยานนั้น ขณะนั้นมีงูเห่าตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาและกำลังจะฉกกัดพระองค์ เผอิญมีกระแตตัวหนึ่งเห็นเข้าแล้วก็ร้องขึ้น พระองค์จึงสะดุ้งตื่นและไล่งูให้พ้นไป ทรงระลึกถึงคุณของกระแตว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตพระองค์ไว้ จึงรับสั่งให้พระราชทานเหยื่อแก่กระแตในอุทยานนั้นทุกวัน และห้ามไม่ให้ใครทำอันตรายแก่กระแตในอุทยานนั้น คนทั้งหลายจึงเรียกอุทยานนั้นว่า เวรุวันกลันทกะนิวาปสถาน แปลว่า ป่าไผ่อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต ซึ่งต่อมาก็คือ เวรุวันมหาวิหาร วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนานั่นเอง สาม กตัญญูต่อสิ่งของ คือของสิ่งใดก็ตามที่มีคุณต่อเรา เช่นหนังสือธรรมะ หนังสือเรียน สถานศึกษา วัด ต้นไม้ ป่าไม้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงชีพ จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านี้ให้ดี ไม่ลบหลู่ดูแคลน ไม่ทำลาย สี่ กตัญญูต่อบุญ คือรู้ว่าคนเราเกิดมามีอายุยืนยาว ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณดี สติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้า มีทรัพย์สินมากมาย ก็เนื่องมาจากผลของบุญ จะไปสวรรค์กระทั่งไปนิพพาน ก็ด้วยบุญประกอบกัน จึงมีความรู้ คุณของบุญ มีความอ่อนน้อมในตัว ไม่ดูถูกบุญ ตามระลึกถึงบุญเก่าให้จิตใจชุ่มชื่น และไม่ประมาทในการสร้างบุญใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ห้า กตัญญูต่อตนเอง คือรู้ว่าร่างกายของเรานี้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้อาศัยในการทำความดี ใช้ในการสร้างบุญกุศลนานาประการ เพื่อความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้าแก่ตนเอง และไม่นำร่างกายนี้ไปประกอบความชั่วอันเป็นการทำร้ายตัวเอง ความกตัญญูจำเป็นอย่างไรในการทำความดี การที่คนเราจะมีความคิดใฝ่ดี ตั้งใจทำความดี สร้างสมคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ที่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือ ทำอย่างไรจึงจะรักษา ความตั้งใจที่ดีนั้นไว้ โดยไม่ท้อถอย ไม่เลิกกลางคัน เพราะในการทำความดีย่อมมีอุปสรรค มีปัญหาขัดขวางมากมาย ไหนจะปัญหาภายนอก จากคนรอบข้าง จากสิ่งแวดล้อม ไหนจะปัญหาภายใน จากกิเลส รุมล้อมประทังกันเข้ามา เราจะเอาตัวรอดยืนหยัดสู้ปัญหาทั้งหลายที่เข้ามาผจญได้โดยไม่ท้อ ก็ต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวใจไว้ นั่นก็คือความกตัญญู ความกตัญญูจึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่งที่จะประคับประคองใจของเราให้ดำรงมั่นคงอยู่ในคุณธรรมความดี อานิสงส์การมีความกตัญญู หนึ่ง ทำให้รักษาคุณความดีเดิมไว้ได้ สอง ทำให้สร้างความดีใหม่เพิ่มได้อีก สาม ทำให้เกิดสติไม่ประมาท สี่ ทำให้เกิดหิริโอตตัปปะ ห้า ทำให้เกิดขันติ หก ทำให้จิตใจผ่องใสมองโลกในแง่ดี เจ็ด ทำให้เป็นที่สรรเสริญของคนดี แปด ทำให้มีคนอยากคบค้าสมาคมด้วย เก้า ทำให้ทั้งมนุษย์และเทวดาอยากช่วยเหลือ สิบ ทำให้ไม่มีเวรไม่มีภัย สิบเอ็ด ทำให้ลาภผลทั้งหลายเกิดขึ้นได้โดยง่าย สิบสอง ทำให้บรรลุผลนิพพานได้โดยง่าย บุคคลอกตัญญูย่อมถึงอนิถผล มีนินทาเป็นต้น ส่วนบุคคลผู้กตัญญู แม้พระศาสดาก็ทรงสรรเสริญ